หญิงสูทน้อยที่มีสายตาสงบสุขถูกติดป้ายว่าเป็นของเสีย ตั้งแต่เริ่มต้นการฝึกอบรมเธอไม่สามารถยกเป้สะพายหลังได้เลยแล้ว เธอต้องการจะยิงเสียงหัวเราะดังก้องไปทั่วฐาน ไม่มีใครใจจะถามชื่อเธอจนกว่าเจ้าหน้าที่ที่ล้อเลียนคนหนึ่งจะดึงเสื้อของเธออยู่ และห้องก็เงียบลงบนข้อมือด้านซ้ายของเธอมีรูปสักที่ว่า K13 2-3 นาทีต่อมาเฮลิคอปเตอร์ทหารลงมาจากท้องฟ้าแนวทั่วไปโผล่ออกมาและกล่าวว่า ใครก็ตามที่มีรหัสนี้ตอบแต่ฉันเท่านั้น แซมิเชอร์ยืนอยู่ที่นั่น ผมสีน้ำตาลอ่อนของเธอเรียบและพัดโดยลมในขณะที่ใบพัด ของเฮลิคอปเตอร์ชะลอตัวเธอไม่ใส่ใจเลยไม่หันไปที่อื่น เครื่องแบบจางของเธอห้อยอยู่ใหญ่ เกินไปบนกรอบของเธอกองทหารรอบเธอเก็บสายตาไปที่พื้นพวกเขาหัวเราะ2-3 นาทีที่แล้ว ตอนนี้ไม่มีใครพูดอะไรเลย วันแรกที่ค่ายฝึกอบรมของเนโต้นั้นโหดร้ายกองทหารปลายแหลมจากทั่วโลกเต็มไปในแถวและจากนั้นก็มีแซซึ่งประจำอยู่กับกองที่ได้รับการจัดอันดับต่ำที่สุดกลุ่มที่ทุกคนเรียกว่าเศษเหลือไม่มีใครรู้ว่าเธอเข้ามาได้อย่างไรหัวหน้ากองคาเธอไม่ยั้งแม้แต่มองเธอเมื่อเขาคำรามคำสั่ง อยู่ห่างออกไปมิเชล ในระหว่างการฝึกอบรมการขนส่งกองทหารรายหนึ่งชื่อโดโนวันดันกล่องไปทางเธออย่างจงใจ ดูสิกรณีการกุศลคุณทำให้เราช้าลงด้วยแขนของคุณที่ดูเหมือนก้านจิก คนอื่นๆหัวเราะหญิงสาวชื่อแคลร์เข้าร่วมพวกเขา บางทีเธอจะอยู่ที่นี่เพื่อแบกกาแฟของเรา ดอนโนวันชิงกล่องของแซอาและทำให้เนื้อหาของมันกระจายออกมาในฝุ่นเสียใจทำความสะอาดดีไหม เจ้าหญิงแซอาคุกเข่าลงเก็บสินค้าใบหน้าของเธอไม่มีอารมณ์ ในระหว่างการออกกำลังกายแรกแซอาตามอยู่ข้าง หลังเจนเซนเหยียดเธอจอกกิ่ง ปล่อยให้เธออนุญาตให้นั่ง เธออาจเคล็ดเท้า เรลี่พึมพำว่าทำไมทหารถึงยอมรับขยะอย่างเธอ แซยังคงเดินไปข้างหน้าสายตาจ้องที่พื้นเธอไม่ตอบแต่มือของเธอขัดเกรงชาติรอบสายคล้องเป้ของเธอ กองทหารรวมตัวกันรอบวิทยุที่เสียแซเดินไปข้างหน้ามือของเธอมั่นคงขณะที่เธอคลายสกรูตัวเคสไปในเวลาน้อยกว่า1 นาทีเธอได้เชื่อมต่อวงจรหลวมใหม่ อาจารย์ชื่อวอชยกคิ้ว คุณเรียนรู้เรื่องนี้ได้จากไหนมิเชล แซหลิกไหล ฉันเพียงเรียนรู้มันเช่นนั้น เจนเซนพึมพำว่าโชคชะตา ในเวลากลางวันเจนเซนชี้ไปที่เธอ ดูสิชุดแบบนี้เธอดึงมันออกมาจากถังขยะเหรอ เรลีเพิ่มเติม บางทีเธออาจอยู่ที่นี่เพื่อความท้าทาย ทอเรสเอนไปข้างหลัง ไม่เธอแค่หลงให้ใครบางคนบอกเธอว่าห้องพิมพ์ดีด ลงไปตามถนน ซ่อมของแซหยุดเธอวางมันลงตัดสินใจและจ้องหน้าไปข้างหน้า ไม่มีคำพูดไม่มีการมองมา ในระหว่างการเดินยามค่ำแซหยุดนิ่ง คุณกำลังเดินลงไปในกับดักเรดาร์ เธอกระซิบวอชหันกลับมา คุณพูดอะไรรู้หรือของเสีย เธอชี้ไปที่จุดกระพริบบนระบบ GPS ของเธอ นี่คือความถี่ของศัตรูตรวจสอบดู วอชหัวเราะจนกว่าหน้าจออยู่แวบแดงเสียงของผู้บัญชาการแตกออกมา และทิ้งกลับไปที่ฐาน กองทหารแข็งตัวสายตาของพวกเขาหันไปหาแซอา ในระหว่างการลาดตระเวนยามค่ำแซสังเกตเห็นแสงวาวของโลหะลวดกับดักเธอจับแขนวอช มันมีกับดัก วิทยากรยืนยัน มันจะกำจัดครึ่งหนึ่งของทีมของคุณดีที่สุดมิเชล วอชพึมพำบางสิ่งบางอย่างในคราวของเขา ในระหว่างการควบคุมอาวุธเจ้าหน้าที่ชื่อแบรดจับแขนของเธอและเหยียดเสื้อของเธอรูปสักแวบ K013 ห้องพัฒนาเจนเซนหลังให้ คุณให้ทำมันในร้านแทตู เรลิปยิ้ม อาจจะเฟสวัยรุ่นอีโม แบรดขยิบตา ฉันเห็นรหัสทหารมา 20 ปีว่านี่คือขยะ แซอาถอนแขนของเธออยู่แต่สายตาของเธอล็อกกับแบรดในชั่วขณะเดียว และเขาหยุดหัวเราะ ท่านตรวจการเฮโรไม่สามารถนอนหลับได้เขาดึงไฟล์เก่าที่เข้ารหัสจอสายสั่น Ghost Web 013 มิเชลเอสจำนวนผู้ตายเท่ากับ 208 ภาพของแซที่อ่อนกว่าเคยมองเขาที่นี่ทำให้หายไป4 ปีแล้ว เขากระซิบที่จริงแล้ว เธอเป็นใคร การออกกำลังกายปืนจริงนั้นเป็นเมื่อสิ่งต่างๆเริ่มแตกร้าวแซได้รับเป้าหมายที่ง่ายที่สุด เจนเซนสะดุด ในแนวของเขาเทคแนกเขาเจนเซนยิงพลาดเจนเซนยิ้มจับข้อมือและเขียนบนเสื้อแขนของเขา 013D ตัวเลขกลมสำหรับศูนย์ที่สมบูรณ์แซเสื้อสายตาของเธอเย็นและคมชัดเธอลบหมึกและหันไปหาเป้าหมาย บ่ายนั้นการทดสอบนักยิง2นัด5เป้าหมายเคลื่อนที่ที่ความเร็วสูงในระยะห่างคาเธอพยอกยิ้ม มันไม่ใช่สำหรับคุณของเสียแต่แซเดินไปข้างหน้าเธอเรียกเก็บปืนของเธอหายใจลึกๆและช้า จากนั้นแตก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 5ยิง5ในร้านก้นหนองทุ่ง6 วินาทีทุกคนสนามยิงนั่นเงียบเจเนอรัลรุสลงมาเขายกข้อมือของแซขึ้นเห็นรูปสักและแข็งตัว เคว3สายตาของเขาบรรจบกับของเธอและเป็นครั้งแรกบางคนมองเธอราวกับว่าเขารู้ว่าเธอเป็นใครอย่างแน่ชัด กระซิบเริ่มขึ้นคืนนั้น5ยิงใน6 วินาทีไม่มีใครทำอย่างนั้นเรลิตีจานของเขาเป็นโชคลาภเธอไม่มีใครเลยแต่ข้อสงสัยอยู่ที่นั่นเจนเซนไม่หัวเราะอีกต่อไป สัปดาห์ต่อมาลูคัสยืนขึ้นตรงกลางลานคลื่นแผ่นกระดาษที่พิมพ์ไว้มันคือการหลอกฉันพบไฟล์ของเธอไม่มีประวัติทหารไม่มีการรับรองเขารีบเข้าไปหาแซเฉือนป้ายชื่อออกจากเสื้อเครื่องแบบของเธอ เราไม่รู้จักคุณแซจุ่มมือของเธอลงไปในกระเป๋าและดึงป้ายสีดำเล็กๆออกมาเธอปล่อยมันลงพื้นโทเค็นของกำลังผีหลอนหน่วยอากาศออกจากลานลูคัสถอยหลังใบหน้าของเขาซีดเซียว เช้าวันรุ่งขึ้นฐานแตกต่างออกไปจากนั้นมันมาเฮลิคอปเตอร์ทหารสีดำบินผ่านสันเขาเจเนอรัลแฮมเมอร์ตันโผล่ออกมาสายตาของเขาพบแซอา K013 คุณขอให้จำได้ตอนนี้นับแต่นี้ฐานนี้อยู่ภายใต้คำสั่งของคุณใครก็ตามที่ขาดคุณชื่อของคุณจะยื่นให้กระทรวงแซอาปรับเสื้อแขนและเดินไปยังเฮลิคอปเตอร์ลูคัสล้มลง ลูคัสไปเชื่อว่าวันถัดมาโอนไปโซเชียลมีเดียของเรลิปิดเจนเซนถูกกันหน้าเพื่อการส่งเสริมทอเรสได้รับการโทรบริษัทของครอบครัวของเขาอยู่ภายใต้การตรวจสอบใบสมัครของดอนวนถูกปฏิเสธแคลร์ถูกสลัดออกจากการฝึกอบรมครอบครัวของแม่อีดิธหยุดบอกถึงเธอเอลิสถูกปรับปรุงเกวินเผชิญหน้ากับการสอบสวน แซไปในสัปดาห์เฮโรพบหมายเหตุล็อกไฟล์เพื่อให้ปลอดภัยเขาเผาไฟมันคืนนั้นหลายปีต่อมากองทหารพูดถึงเธอพวกเขาจะจำได้ถึงรูปสัก เฮลิคอปเตอร์เสียงของผู้บัญชาการและพวกเขาจะสงสัยว่าเธออยู่ที่ไหนตอนนี้แต่พวกเขารู้ว่าสิ่งที่ดีกว่าที่จะขอคนเช่นแซไม่ได้ทิ้งรอยอะไรพวกเขาแค่ทิ้งบทเรียนเธอไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาคิดเธอเป็นสิ่งอื่นจริงสิ่งที่พวกเขาจะไม่เข้าใจพวกเขาตัดสินเธอเลยเรียนเธอพยายามทำลายเธอแต่มันเป็นพวกเขาที่ตกลงมาและเธอเพียงแค่เดินต่อไป